สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr Me หรือ YouTube Rookie P Chanel นะคะ วันนี้นะคะมาดึกหน่อยนะคะ ห้องก็จะมืดๆนิดนึงเพราะว่าห้องเพนมันไม่มีไฟสีขาวนะ แต่วันนี้ถึงแม้จะกลับมาดึกแล้วนะคะ แต่เรามีนี่ มีกล่องมานะคะทุกคน เราก็จะมาแกะกล่องกันนะคะ ว่าวันนี้เพนได้อะไรมานะคะ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกจะยังไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเนาะ เพราะส่วนใหญ่จะถ่ายคลิปเป็นแก้วหนามซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งน้องคนเนี้ยเป็นแก้วที่ pre-order มาจากเอ่อเกาหลีนะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นแก้วที่ออกขายอยู่ที่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ เหมือนเป็นสาขาบนเขาหรืออะไรเนี่ยแหละ นี่นะ เราก็ได้มาแล้ว นี่เขาใส่แบบการกระแทกมาเต็มที่เลยนะ โยนลงข้างเตียง อ่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นแก้ว คือจะบอกว่า limited ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ limited อ่ะ มันก็มีขาย แต่ว่าจะมีขายที่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือสาขาที่บอกเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนมันเป็นสาขาเปิดใหม่ที่เกาหลี อยู่บน อยู่บนเขาอ่ะ เออ แต่ที่มันแบบรู้สึกว่าพิเศษกับแก้วใบนี้นะ ก็คือว่าเขาจะมีรูปสาขาเขาติดอยู่ที่แก้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวนะ แอบดูก่อนนี้เห็นพร้อมกันเลยนะเนี่ย โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่าแล้วไม่สวย เอาไว้ใช่ ก็คือสวย นี่ทุกคนเป็นแก้ว ไม่ใช่แก้วหนามนะคะ แต่เป็นแก้ว Stanley นี่ค่ะ นี่นะ นี่เลย แต่ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ ตึ้ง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 นี่ ด้านหลังนะคะ เขาจะมีนี่เลย เป็นรูปสาขาของเขานะ สาขาเขาเป็นรูปนี้เลย เป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นชื่อสาขาของเขาอยู่ตามนี้ นี่เลย อ่ะ ใกล้กว่านี้ อ่ะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย ก็คือแบบน่ารักมาก สีนี้นะคะ เอ่อ นอกจากแก้วหนามเนาะ เผื่อใครแบบดูมาหลายคลิป หรือใครเพิ่งดูก็แล้วแต่นะ เพชรจะบอกว่า เอ่อ เพชรก็สะสมอยู่เนี่ย แบบสะสมอยู่หลาย หลายรุ่นนะคะ แต่ว่ารุ่นที่แบบคิดว่าจะอยากได้เยอะๆครบๆเลยก็จะเป็นหนาม ส่วน Stanley เนี่ยก็จะเอาแต่รุ่นที่ชอบนะคะ ชอบสีชอบ story ชอบเรื่องราวอะไรเงี้ย ใบเนี้ยชอบ story เขาตรงที่ว่าแบบมีขายอยู่สาขาเดียวนะ สาขานี้เลยเนี่ยตึกขานี้มีขายอยู่ที่เดียวนะคะ บนเขาเหลียงซานอะไรนะ ไม่ใช่เขาเหลียงซานนะ แต่แบบมันเหมือน ถ้าเพชรจำไม่ผิดเหมือนเขาแบบ อยู่สาขาที่แบบไกลหน่อยอยู่บนเขาอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าอันนี้ก็ pre-order เสร็จแล้วก็กว่าจะส่งมาก็คือแบบเป็นเดือนอะ ก็นี่นะก็ได้มาแล้วสีน่ารักนะคะ แต่ วันนี้เพนอัดคลิปแบบมืดไปหน่อยเนาะ แต่เดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวจะซื้อไฟวงละ เพราะว่าบางที เออรู้สึกแบบอัดคลิปตอนกลางคืนก็ดี ดีตรงที่แบบเราอะว่างตอนกลางคืน กลางวันเราจะไม่ค่อยว่าง แล้วบางทีแบบร้อน ถึงจะเปิดแอร์มันก็อารมณ์มัน มันร้อนอะ ก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยวจะซื้อไฟวงมาละสัญญา ขอศึกษาก่อนว่ารุ่นไหนอะไรยังไงดี เออ หรือใครมีแนะนำอ่ะ แนะนำให้หน่อยสิ แล้วก็ส่งลิงก์มาก็ได้นะคะ อ๋อ นี่ข้างบนเขาจะเป็น ตรงเนี้ย เขาจะเป็นสีขาว นะ เดี๋ยวเพนเปิดข้างในให้ดูค่ะ อันเนี้ยเป็นแก้วแบบ Stanley เนี่ยเขา X กับ Starbucks ใช่ไหม เขาเก็บความเย็นนะทุกคน เขาก็จะมีฟังก์ชันนี่แบบนี้ ก็คือถ้าเรา ฝาเขาเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้หลอด หมายถึงว่าเราไม่ได้จะเอาหลอดเสียบอะเราสามารถหมุนได้ ตรงเนี้ยที่มันเป็นรูตรงหลอดเห็นไหมมันจะมีความว่างอยู่เห็นปะ มันจะมีความว่างอยู่ เราสามารถบิด เนี่ย มาด้านหลอดมันก็จะถูก ด้านที่เป็นหลอดก็จะมาอยู่ตรงพลาสติก แล้วก็ด้านที่ ด้านที่เป็นรูสี่เหลี่ยมเพื่อให้หลอดเสียบมันก็จะถูกปิดไป แต่ถ้าให้เพ้น ความรู้สึกนะ มันไม่ได้แน่น คือถ้าล้มอ่ะน้ำก็หกออกได้นะคะ เพียงแต่แค่ว่ามันช่วยปิดไว้ให้แบบ สมมุติเราเก็บหลอดอย่างเงี้ย ก็คือให้แบบ สิ่งสกปรกมันไม่ลงไปแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เป็นแก้วแบบ เป็นแก้วแบบไม่มีฝาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเก็บความเย็นนะ ก็ตามสไตล์ของ Stanley เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ บางคนก็เรียก Stanley บางคนก็เรียก Stanley นะคะ เพนก็จะลี่ลี่เล่เล่อะไรเงี้ย นะ แต่อันเนี้ยน่ารัก คือเพนชอบแก้วแบบทรงนี้ด้วย รุ่นนี้ด้วยของเขา เดี๋ยววันหลังจะพาไปเปิดไปเปิดดูเนาะว่ามีรุ่นไหนสีไหนแล้วบ้างนะคะ อ๋อไซส์นี้เดี๋ยวเพนดูให้ว่ากี่ออน รุ่นเนี้ยยี่สิบออน ห้ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิลิตร นะ มันจะมีหลายออนนะ มันจะมีหลายออน คือหมายถึงว่ารุ่นเนี้ย เออ เดี๋ยวเพนพามาให้ดูดีกว่าว่ารุ่นนี้นะคะ ที่เป็นทรงแบบนี้ด้วยนะ จริงๆ อ่า Stanley ที่เขา X กับ Starbucks เนี่ย ก็จะมีหลายหลายทรงนะ แต่เพนชอบแค่ทรงนี้ทรงเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ เออแต่ในทรงเนี้ยมีหลายไซส์ มีใหญ่เลย มีกลาง แล้วก็มีเล็ก ใหญ่เลยถ้าเพนจำไม่ผิดรู้สึกกับสามสิบ สามสิบ มิลลิลิตร เอ้ย สามสิบ ออน สามสิบ ออน แล้วก็มี ยี่สิบ ออน แล้วก็มีเล็กแบบ สิบหก ออนนะคะ แต่ถ้าส่วนตัวชอบไซส์นี้มันจับแล้วมันแบบเหมาะมือกว่า ไซส์ สิบหก ออนอ่ะ จริงๆเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ที่ได้ใช้ถูกไหมหมายถึงว่าร้านทั่วๆไปก็จะ สิบหก ออนใช่ปะ อันนี้หลอดใส่นะ แต่ว่าเพนก็รู้สึกว่าเพนก็ยังชอบ ชอบความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบความ ยี่สิบ ออนอยู่ดี เพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นไซส์ที่มันจับแล้วมันเหมาะมือ อันนั้นรู้ รู้สึกว่าทรงมันเล็กไปนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ แต่ก็คิดอยู่ว่า เออ จะต้องเอามาใช้สักอันนึงนะอะไรเงี้ย จำเป็นหรอ เปล่า อยากใช้ นะคะ นี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งอันที่เราแบบ ทำไมฉันปิดฝาแน่นปะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากใช้ แต่ยังเลือกไม่ได้ทุกคน ยังเลือกไม่ได้ว่าจะใช้สีอะไรดีนะคะ แล้วก็ไซส์อะไรดี เพราะว่าไซส์ สิบหก ออนเนี่ย ก็คือมีหลายอัน หมายถึงว่าสีหนึ่งมีหลายอันที่จะแบบเอาไปใช้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีสีที่ชอบ แต่คือไม่ชอบ สิบหก ออนไง ชอบไซส์นี้ที่แบบจับดูแล้วก็โบโบ แล้วก็แบบ สมมติเรากินเงี้ย มันดูใหญ่ไปปะ อาจจะเป็นถอย ก็ได้อยู่นะ แบบนี้ เออ เข้ากับเสื้อโดยไม่ได้ตั้งใจ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ แต่งตัวนี้คือไม่ได้แต่งตัวแบบนี้มาเพื่ออัดคลิปนะ วันนี้ไปกินข้าวกับแฟนมานะคะ ก็เลยแต่งตัวแบบนี้นะ แล้วก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ อัดคลิปเลย เพราะว่ากลับมาดึกละก็คืออัดคลิปเลย เนาะ เรื่องของเรื่องอีกเรื่องคือแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าบางทีมาหน้าสดก็เกรงใจคนอื่นเหมือนกัน แต่ช่วงไหนไม่มีคลิปแล้วจริงๆหน้าสดก็ต้องสดก็ต้องก็ต้องออกมาเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เพนจะมาเปิด เอ่อ ว่ามีเพนมีสีอะไรแล้วบ้างเนาะ แล้วก็มาเปิดว่ามีไซส์ไหนบ้างละกัน เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ชอบเก็บความเย็นเนี่ยนะ ก็มาพูดคุยกันได้เลยว่าชอบอะไรยังไงในตัวเขานะ คืออันเนี้ยเพนพูดตรงๆเพนไม่มีความรู้อะไรเลย เพนชอบแค่รูปทรง เพนชอบทรงแบบนี้ แล้วก็จับแล้วก็แบบ น่ารักจังเลย เนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านนอกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะต้องขนไปใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ในแม่สอดก็เออ อาจจะแบบบางคนก็มีบางคนอาจจะแบบมีไม่ได้เยอะเท่ากรุงเทพไง เราจะเอาไปถือใช้เก๋ๆที่บ้านนอกเรา อะไรอย่างเงี้ยดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ดูอยู่ นี่น่ารัก โอเค เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปหน้ามาให้ชมกันเนาะว่ามีสีอะไรบ้างหรือว่าเออรุ่นนี้มีไซส์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่มีคนขอมาก็คือเก็บความเย็นได้นานแค่ไหนยังไงเนาะแก้วหนามกับแก้วอันนี้เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูกันนะคะ ยังไงก็ติดตามชมด้วยนะสำหรับคลิปของแก้ว Starbucks อะมันจะเป็นงานอดิเรกของเพนใช่ไหมมันจะคือใน channel เพนอะต้องบอกก่อนว่าเพนอ่าอัพเรื่องต้นไม้เป็น main หลัก แล้วอันเนี้ยมันเพิ่งมาทีหลัง แต่ก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนนี้กำหนดวันไว้ก็คือเอ่อคลิปจะออกทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้านะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่ง มันจะได้แจ้งเตือนว่ามาแล้วค่ะอย่างเงี้ย แต่วันเสาร์เก้าโมงเช้าก็มารอดูกันได้เลยนะคะ จะพยายามทำให้ไม่ขาดตกบกพร่องนะ จะทำให้แบบได้ทุกวันทุกวันนะ เพราะบางทีแบบช่วงไหนว่างๆ ก็จะอัดไว้หลายๆคลิป แล้วก็เอาเตรียมปล่อยแบบตั้งค่าให้มัน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนออัปเดตแบบ ถึงเวลาก็อัปเดตไปเลยอะเนาะ ก็จะพยายามทำนะ แล้วก็ยังไงก็จะพยายามไม่ให้ขาดตก ถ้าใครชอบแก้วรุ่นไหนอะไรยังไง เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ อย่าลืมนะ ทุกวันเสาร์เก้าโมงมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย